กูดี say hi ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongTlee กันอีกแล้วนะครับวันนี้กลับมากับการสุ่มหาตัวละครที่ผมอยากได้แล้วนะครับผมอยากได้อยู่2ตัวนะครับก็คือ1ครับเลมาร่างนี้ตัน107ครับมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Acceleration Burst นะครับผมแล้วก็ตัวที่2ครับ Lamine Yamal ดาวรุ่งพุ่งแรงที่ผมอยากได้มากๆอีกคนในแพ็คนี้นะครับมีสกิลพิเศษเหมือนกันนะครับ Acceleration Burst นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยมาจะดูว่าจะได้ไหมไป900ปัง เฮ้ย เงียบๆแบบนี้ สีเขียวๆไฮไลท์หรือเปล่า ไฮไลท์หรือเปล่าขอเถอะเกลือมามากแล้วสุ่มไปหลายตัวแล้ว เอ้ยได้ใคร เนมายาเมาครับผมโอเคถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้นะไม่แย่ไม่แย่ ในผม Lamine Yamal ซัดเปี้ยงฮึบ ผิวสุดๆซัดเปี้ยง ซัดเปี้ยง ฮึบกระโดดมง นี่เลยครับผม Lamine Yamal เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการอัพกันเลยครับผม ก็ตัดมาเป็นหน้าทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับยาเมานะผมสุ่มได้สกิลปีกขออภัยครับสกิลตำแหน่งปีกซ้ายมานะครับผมเดี๋ยวเราจะ ให้เขาเล่นทางปีกซ้ายไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมาดูข้อมูลหลักๆของยาเมากันเลยครับว่าจะมีอะไรกันบ้างมาเริ่มกันที่นี่ครับส่วนสูง180อายุ17นะครับเท้าที่ถนัดเท้าซ้ายครับผม มาในทีมชาติสเปนนั่นเองนะครับผมมาในทีม FC บาร์เซโลนานั่นเองครับผม มา ใน type card เป็นไกด์ type card Epic นั่นเองนะครับผมในบาร์เซโลนาปี 2024-2025 นั่นเองครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็หลักๆที่มาให้ก็จะมีแค่ขวากับขวาต่ำนั่นเองนะครับตำแหน่งก็คือ Prolific Winger แต่ผมสุ่มได้ S S ST กับทางด้านของปีกซ้ายมานะครับผมก็เลยเล่นได้ทั้งหมด4ตำแหน่งนะถ้าใครที่ไม่ได้สุ่มก็จะเล่นได้แค่2ตำแหน่งนะครับผม ต่อมาครับผม ค่าพลังโดยรวมแบบยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เท้าที่ไม่ถนัดนะครับนานๆใช้ทีแต่ใช้ได้ดีนะครับผมอยู่ที่ High นะครับถ้านับเต็ม5ก็คืออยู่ที่ระดับ4เต็ม5เลยนะครับผม เม็ด boost ball protection บวก2นั่นเองครับสกิลก็มี double touch flip flap มาร์กเซยเธอนะครับ sole control นะครับผมแล้วก็สกิลใหม่ครับ Acceleration Burst แล้วก็สกิลยิงไกล one touch pass นะครับแทงทะลุช่อง two passing pinpoint ก็มีครับผมเปิดบอลได้หยอดเข้าหัวได้ก็มี outside curler ถือว่าสกิลยิงครบสกิลกระชากมีสกิลเลี้ยงบอลครบจ่ายได้จ่ายดีเลยครับผมแต่ต้องไปเติมสกิลนี้นิดหน่อยก็จะเก่งมากๆครับเดี๋ยวเราไปอัพเลเวลกันต่อเลย มาครับเริ่มอัพเลเวลให้ยาเมากันเลย ไปครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับตัวนี้อยากได้มากๆอยู่แล้ว Lamine Yamal ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย เรียบร้อย ต่อไปครับผมเริ่มกันที่การ อัพค่าพลังกันเลยนะครับเท่าที่ผมลองดูมานะครับสำหรับ Lamine Yamal นะครับแนะนำเป็นค่าพลังทางด้านของ auto แล้วกันนะครับหรือถ้าใครที่ไม่อยากได้แบบ auto ผมเพิ่งลงคลิป การอัพค่าพลังยาเมาไปนะครับในรหัสผมไม่มีโค้ดที่เป็นอามูริมนะครับเลยอัพเป็น auto จะได้104นะครับถ้าใช้มิเกลอาร์เตต้าแต่ถ้าใครมีอามูริมไปดูในคลิป short ที่ผมลงไปได้เลยครับสามารถอัพแบบนั้นแล้วได้ค่าพลังแตะ104ได้เลยครับผม ก็ต่อมาครับผมเราไปเลือกเม็ด boost กันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ค่าพลังจะ max ที่103นะครับยังไม่เลือกเม็ด boost เม็ด boost ผมแนะนำอยู่ประมาณ3อันนะครับก็จะมีทางด้านของ Ball Carrying นะครับ Fantasista นะครับ Striker Instinct นะครับแต่ถ้าเอาชัวร์สุดๆนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Striker Instinct ครับผมนี่ครับ Fantasista ก็จะบวกพลังขึ้น99เหมือนกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับการเลี้ยงบอลนะครับ การจบสกอร์ balance อะไรต่างๆอาจจะไม่ได้ boost speed ต้นนะครับ Striker boost ค่าเลี้ยงบอลจบสกอร์นะครับแล้วก็ดีอย่างครับคือ boost speed ต้นมาเหมาะกับ boost เหมาะกับร่างของเขาเลยนะครับเพราะร่างนี้ speed ต้นจะเยอะมาเพราะ skill boost speed ต้นอีกแล้วก็ ball control ครับ boost เรื่องการครองบอลนะครับแล้วก็ speed ปลายแล้วแต่คนชอบละกันนะครับแต่แนะนำดีสุดผมจะแนะนำเป็นทางด้านของ Striker Instinct เลยครับผมก่อนอื่นผมมีที่สุ่ม2อันผมยังไม่อยากเลือกตอนนี้เผื่อเก็บไว้เลือกให้เนมาผมขอใช้ที่สุ่มให้ยามาก่อนเลยครับผมเริ่มที่รอบแรกกันเลยไป ปึ้งฟรีคิก tackling นะครับไม่คุ้มนะครับอีกรอบครับรอบสุดท้าย ปึ้ง saving ยามาได้ saving เอามาทำไม ไม่เป็นไรครับเลือกก็เลือกแล้วกันเดี๋ยวนี้มาผมค่อยไปย่อยทีมผมทิ้งนะย่อยจนจะไม่เหลือแล้วไปครับเลือกไปเลย Striker Instinct ครับผม ปึ้งนี่นะครับเลือกมาแล้วค่าพลังของยาเมานะครับก็จะ max อยู่ที่104นะครับเยอะสุดแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูค่าพลังหลังจากการอัพเลเวลการใส่เม็ด boost แล้วนะครับว่าค่าพลังรวมของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับการเลี้ยงบอล99 98 98 101นะครับ touch position จบสกอร์ไม่ได้เยอะมาก 80 81 speed ปลาย92 speed ต้น 98 balance 94 stamina 82ครับถือว่าไม่ได้แย่จนเกินไปถือว่าเก่งใช้ได้เลยครับอย่าไปลืมหาสุ่มกันมาด้วยเดี๋ยวคลิปเนมาหรือคูโบะจะตามมาที่หลังครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NongTlee กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ